สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimifukuyume นะคะ วันนี้ก็จะเป็นของช่วง KimiThai นะคะ อี พี สองแล้วนั่นเองนะคะ ทักทาย greeting กันนะคะ เอาล่ะ เริ่มเลยนะ Learn Thai for Interfan คำศัพท์ภาษาไทยสำหรับคนต่างชาตินะคะ และสำหรับแฟนคลับ Interfan นะคะเผื่ออยากเรียนรู้ภาษาไทยเนาะโอเคค่ะ จากหนังสือ Learn Thai Quick Guide for Beginners และคู่มือเรียนภาษาไทยสำหรับชาวญี่ปุ่นนะคะ โดย KimiThai Kimifukuyume นะคะ การทักทาย greeting How are you How are you แปลว่าสบายดีไหม สบายดีไหม สบายดีไหมนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็สบายดีไหมอย่างนี้ แล้วอันนี้คือคำอ่านของคนญี่ปุ่นนะคะ สบายดีไหมนะคะ Have you eaten Have you eaten กินข้าวหรือยัง นี่นะคะ ก็จะเป็น ถ้าถ้าภาษาไทยจะเรียกว่า อักษรคาราโอเกะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าของญี่ปุ่นก็จะคาตาคานะนะคะ นี่ค่ะ กินข้าวหรือยัง นี่ก็อ่านได้ทั้งทั้งสามอย่างเลยนะ กินข้าวหรือยัง <coughs> I'm fine I'm fine แปลว่าสบายดีครับ สบายดีค่ะ ถ้าผู้ชายพูดนะคะ Men say Men say สบายสบสบายดีครับ Women say สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ Women say Fine สบายดีหรือก็ดีครับเหมือนกันนะคะ ก็คือ fine ก็แปลว่าสบายดีเหมือนกันเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเป็นภาษาไม่ทางการนะคะ นี่นะคะ inform informal นะคะ ไม่ทางการ ตอบสำหรับคนไม่สนิทกันนะคะ เอ้ยสำหรับคนสนิทกันสิพูดผิดสำหรับคนสนิทกันเท่านั้นนะคะ fine แปลว่าในหนังสือมันจะบอก มันจะแปลว่าก็ดีครับนะคะ Men say ก็ดีครับ Women say ก็ดีค่ะ I'm not fine ไม่สบายนะคะ Men say ไม่สบายครับ Women say ไม่สบายค่ะ I'm not very well แปลว่าไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยอ่า Men say ไม่ค่อยสบายครับ Women say Women say ไม่ค่อยสบายค่ะ Goodbye ของญี่ปุ่นก็แปลว่าซาโยนาระนะคะ ซาโยนาระ Goodbye ภาษาไทยแบบลาก่อนนะ ลาก่อน ลาก่อน อืม เหมือนจะลืมภาษาไทยปะเนี่ย จริงๆด้วย ลืมเขียนภาษาไทยจบ <laughs> คนไทยก็คงจะเข้าใจอยู่เนาะ See you มาตะเนะของภาษาญี่ปุ่นนะคะ See you มาตะเนะภาษาไทยนะคะ เจอกัน เจอกัน Bye ญี่ปุ่น จ้าเนะ จ้าเนะ bye หรือก็คือสากลทั่วไปนะคะ bye bye นะคะ นี่ก็คำอ่านของภาษาอังกฤษที่คำอ่านภาษาญี่ปุ่นนะคะ bye bye I'm off I'm off แปลว่าไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ทั้งหมดนี้ก็อ่านได้ทั้งหมดเลยนะคะไปก่อนนะ I'm sorry ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ごめんなさいごめんなさいごめんなさいขอโทษ I'm sorry mean ขอโทษ ขอโทษนะคะ ขอโทษ เมนเซ เมนเซ ขอโทษครับ เมนเซ ขอโทษครับ วูเมนเซ ขอโทษค่ะ วูเมนเซ ขอโทษค่ะ sorry ごめんねごめんねนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ sorry แปลว่าโทษนะ โทษนะ ใช้สำหรับไม่ทางการหรือสนิทกันกับเพื่อนหรือคุยกับเพื่อนเท่านั้นนะคะ informal ก็คือไม่ทางการ It's okay It's okay ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Thank you ありがとうございます Thank you ありがとうございます Thai speak Thai say ขอบคุณ ไทยเมน ไทยเมนเซ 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 ขอบคุณครับ ไทยวูเมนเซ ขอบคุณค่ะ ไทยเมนเซ ขอบคุณครับ ไทยวูเมนเซ ขอบคุณค่ะ You are welcome ภาษาญี่ปุ่นนะคะ โดอิตาจิมาชิเตะ แปลว่าไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะ กับเมื่อกี้นะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับขอบคุณ หลังจากที่ตอบรับขอบคุณ แล้วแล้วเราก็ตอบว่าไม่เป็นไรนะ โอเค ไทย ไทยเมนเซ ไทยเมนเซ ไม่เป็นไรครับ ไทยวูเมนเซ ไม่เป็นไรค่ะ Finish จบไปแล้วนะคะ ทุกคนจบไปแล้วสำหรับ KimiThai ของเรานะ แล้วเจอกันใหม่ next อี พี นะคะ อ่า see you มาตะเนะ บ๊ายบาย.